ผมผมขออนุญาตถามนิดนึงฮะว่าวันนี้เนี่ยมันกำลังเขาดาวที่จะเปิดให้ต่างชาติเนี่ยเข้าสู่ภูเก็ต ผมถามพี่เปิ้ลนิดนึงว่าในความรู้สึกของนักธุรกิจต่างๆในจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเป็นยังไงบ้างฮะณขณะนี้
โอ้ต้องต้องเป็นผลดีแน่นอนครับก็เป็นที่ทราบอย่างที่ทุกท่านทราบมาจาก ในสื่อเนาะที่มันมีโควิดมา สองสาม ระลอกเนี่ยมันก็ซบเซาลงไป แล้วคราวนี้เนี่ยเป็นการเปิดรับต่างชาติใช่ไหมครับแบบโมเดลภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เนี่ยผมคิดว่ามันจะมีเงินข้างนอกใหม่ๆเข้ามาซึ่งผมคิดว่าจะปลุกธุรกิจการท่องเที่ยวซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศเนี่ยได้อย่างแน่นอนครับ และเป็นผลดีกับบริษัทแน่นอนครับผมครับ
ครับครับซึ่งมันจะจะเขาเรียกว่าเศรษฐกิจมันจะเดินหน้ามันจะหมุนถูกไหมฮะคือต่างชาติเข้ามา
แน่นอนครับ
รัฐมนตรีบอกว่าจะเข้ามาประมาณสักแสนคนเอาสามเดือนแรกก่อนนะนะฮะรายได้จะประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเนี่ยอันนี้ถือว่าถือว่าใช้ได้ใช่ไหมฮะคนภูเก็ตชอบถูกไหมครับ
โอ้ผมว่ารายได้ที่ตั้งไว้ขนาดนี้ไม่ได้ไกลเกินจริงด้วยนะครับเผลอๆเนี่ยมันจะมากกว่าเพราะว่าอย่างที่ทุกท่านทราบเนาะว่าในภาวะปกติเนี่ยตัวเลขมันมากกว่านี้หลายสิบเท่าซึ่งการประมาณขนาดการประมาณการด้วยยอดนี้ผมคิดว่าถึงแน่นอนครับครับ
อืมเอาละฮะอันนั้นคือสามเดือนแรกนะฮะตั้งแต่กรกฎาคมถึงกันยายนจากนั้นต่อไปเนี่ยถ้าประสบความสำเร็จมันก็จะทำให้การเปิดประเทศเนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าเพิ่มเติมขึ้นมาได้แล้วก็เข้าสู่ช่วงไฮซีซั่นทีนี้ผมขอสอบถามอย่างนี้ฮะในในฝั่งของพี่เปิ้ลเองเมื่อเปรียบเทียบแล้วเนี่ยในธุรกิจของเราเนี่ยโอกาสในการจะได้รับประโยชน์ให้เป็นรูปธรรมเนี่ยเป็นเป็นจุดไหนอย่างไรบ้างครับ
ครับ อ่าครับ ก็เดี๋ยวผมผมบีฟอธิบายก่อนนะว่าจริงๆเราไม่ได้อยู่ในธุรกิจของบริษัทเนี่ย ไม่ได้อยู่ในธุรกิจท่องเที่ยวโดยตรง แต่ว่าแน่นอนการเปิดเมืองหรือการเปิดประเทศเนี่ยเมื่อรายได้ท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็ส่งผลต่อเงินหมุนเวียนถูกไหมครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมขอย้อนกลับไปบอกว่าแม้ในขณะที่เกิดภาวะโควิดเศรษฐกิจเอ่อตกชะลอตัวไปเนี่ย ACG ก็ไม่ได้ไม่เคยมีงบออกมาขาดทุนสัก quarter เดียวนะครับเรายังมีกำไรอยู่ ทีนี้ผมจะบีบธุรกิจของ ACG เป็นสองตัวเนาะคุณเฉลิมชัย
ครับ ครับ
ก็คืออันแรกก็คือเป็น dealer รถยนต์ใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยผมมองว่า ยี่ห้อที่เราทำอยู่เนี่ยแม้ว่าแม้ว่าจะได้รับผลกระทบบ้างแต่ว่าจาก สองสาม ปัจจัยนะครับเช่นโควิดแล้วก็ชิ้นส่วนที่ขาดตลาดแต่แน่นอนผลดีก็คือว่าเมื่อ supply น้อยใช่ไหมครับการขายต่อหน่วยเนี่ย เราได้กำไรดีขึ้น คราวนี้พอมามอง service service ที่ที่เป็นรายได้ margin ค่อนข้างสูงของบริษัทเนี่ยบังเอิญโชว์รูมเนี่ยตั้งอยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยผมขอเรียนว่าแทบจะไม่ไม่ได้กระทบเลยเพราะว่าอย่างที่ทราบว่ารอบนี้เนี่ยครับคลัสเตอร์ส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพเนาะเพราะนั้นโดยสรุปก็คือว่ามันยังไปได้นะครับ คราวนี้ ACG เราเองเนี่ยเราได้มาทำธุรกิจอีกตัวหนึ่งที่เป็นบริษัทย่อยชื่อ AutoClick by ACG ทำธุรกิจด้าน Fast Fit คือการซ่อมรถยนต์แบบเร่งด่วน อย่างที่ผมได้เรียนไปกับสื่อต่อเนื่องนะครับว่าเรามีแผนเปิดตัวยังไงพอมาวันนี้วันนี้เนี่ยเราเปิดสาขาที่สองในภูเก็ตไปแล้วซึ่งก็ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับจาก ลูกค้าเป็นอย่างดีแล้วก็ปริมาณ traffic volume ที่เข้าเข้ามาใช้บริการเนี่ยต้องถือว่าอยู่ในระดับดีเลยเพราะว่าผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าจริงๆเนี่ยไอ้ธุรกิจพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเราใช่ไหมครับเราทำเกี่ยวกับรถยนต์มาเนี่ยเกือบยี่สิบแปดปีผมก็ต้องวนไปว่าโอเคบริษัทย่อย ที่ทำ Fast Fit เนี่ย Auto Click เนี่ย ถามว่ามันเป็นยังไงคือผมอธิบายสั้นๆว่ามันเป็นการ ลบจุดอ่อนแล้วก็เพิ่มจุดแข็งในในในธุรกิจที่เราทำอยู่นะครับจุดอ่อนมีอะไรเดิมทีเนี่ยการทำศูนย์รถยนต์เนี่ยมันอาจจะพึ่งพึ่งพิง ยี่ห้อเดียวซัพพลายเออร์อยู่รายเดียวแล้วการขยายสาขาเนี่ยมันจะไปได้ช้าเนื่องจากขนาดของมันใช่ไหมครับ แต่ว่าข้อดีผมก็ได้เรียนต่อเนื่องว่าเราอยู่ในแบรนด์ที่แข็งแกร่งนะครับตรงนี้ทำให้เราเราแม้ว่าจะมีสถานการณ์โควิดมีภาวะเศรษฐกิจตกต่ำมาเราก็ยังไม่ได้ขาดทุน คราวนี้มาพูดถึงจุดแข็งของธุรกิจ Fast Fit ที่ Auto Click ทำอยู่เนี่ยถามว่ามันเป็นยังไงผมจะอธิบายสั้นๆเร็วๆก็คือว่าผมเคยบอก เอ่อชื่อไปหลายครั้งแล้วว่าจริงๆมันเป็นการทำธุรกิจเรื่องเดิมนะครับแต่เพียงแต่เราเปลี่ยน business model มันใหม่ คราวนี้พอสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรผมอธิบายรายละเอียดนิดนึงนะครับว่าเดิมเนี่ย เรา manage กับการซ่อมรถอยู่ในศูนย์ซึ่งมีอะไหล่อยู่เป็นหลายหมื่น item นะครับปัจจุบันเราก็มาทำไม่กี่ item เรื่อง skill กับเรื่องการจัดการเนี่ยโอเคผ่านแน่นอน คราวนี้มาดูว่าจุดแข็งมีอะไรเพิ่มอีกผมก็ต้องบอกงี้ครับว่าผมอธิบายเร็วๆเนาะว่า
ได้ครับ
ธุรกิจ Fast Fit เนี่ยเป็นการซ่อมตั้งแต่ล้อรถยนต์ช่วงล่างขึ้นไปเราตะกี้ผมได้ยินพูดถึงเรื่องยางเนาะผมก็ต้องบอกว่า ยางรถยนต์เนี่ยขายในบ้านเราเนี่ยปีหนึ่งยี่สิบกว่าล้านเส้นครึ่งหนึ่งมันเป็นการส่งโรงงานประกอบใช่ไหมครับอีกครึ่งหนึ่งมันเป็นตลาด replacement ซึ่งถามว่าจริงๆตอนนี้มีผู้เล่นอยู่กี่รายผมก็ต้องบอกว่ามีอยู่น้อยรายนะครับซึ่งซึ่งตลาดเนี่ยมันเป็นเป็น blue ocean ยังมียังมีช่องที่ไปต่อได้อีกเยอะ ครับคราวนี้อย่างถ้ามีเวลาเนี่ยผมก็จะเชิญทันหุ้นมา visit กิจการเนาะผมก็จะถามว่าผมก็จะบอกว่า Fast ที่ที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นยังไง จริงๆเนี่ย concept ที่ผมส่งให้ดูเนี่ยเนาะมันก็คล้ายๆจะเป็น business model แบบใหม่พอสมควรแล้วผมจะอธิบายนิดนึงจุดแข็งที่เราทำอยู่นะครับ ก็คือว่า จริงๆผมวางให้ที่ที่ที่ร้านหรือที่แบรนด์เนี่ยใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มทั้งหมดผมยกตัวอย่างเนาะเมื่อลูกค้าเข้ามาใช้บริการเนี่ย แทบจะไม่มีการใช้กระดาษมันจะเป็นรูปแบบดิจิทัลทั้งหมดเลยไล่ตั้งแต่ใบสั่งซ่อมนะครับไล่ตั้งแต่ทุก process จนออก e-tax invoice ให้ลูกค้าโดยไม่ต้องปริ้นให้ซึ่งผมบอกว่าตรงจุดนี้เราน่าจะเป็นฟาสต์ฟิตเจ้าแรกในประเทศไทยที่ทำแบบนี้นะครับผมยกตัวอย่างพอลูกค้าเข้ามาซ่อมเนี่ย ไอไอ e-tax ที่เราใช้เนี่ยมันจะเป็นแบบเขาเรียก real time เอ่อ <coughs> service provider ก็คือว่า มันไม่มีการใช้กระดาษอยู่เลยตรงนี้ก็ถือเป็นจุดแข็งของเราแล้วเราเนี่ยมีโครงการที่จะขยายสาขาเข้าไปในกรุงเทพปริมณฑลด้วยในครึ่งปีหลังเนี่ยครับพอดีมาติดโควิดนิดนึงเราก็ต้องชะลอเข้าไปนิดนึงนะครับถามว่าข้อดีมีอะไรอีกผมก็ต้องบอกว่าต่อไปนี้เราจะมีแบรนด์ของตัวเองใช่ไหมครับการขยายเนี่ยมันจะไปได้เร็ว แล้วการลงทุนต่อต่อหนึ่งสาขาของฟาสต์ฟิตเนี่ยผมว่าเท่ากับหนึ่ง ถ้าศูนย์รถยนต์เนี่ยหนึ่งที่เนี่ยเท่ากับฟาสต์ฟิตสิบห้าที่นะครับตอนนี้ไอ้โมเดลธุรกิจตัวนี้พอเราขยายสา สาขาไปได้เรื่อยๆครับ แน่นอนมันมันจะมีมันจะมีสองสอง sector ของธุรกิจซ้อนกันอยู่ก็คือหนึ่งเป็นเรื่องภาคบริการนะครับสองก็เป็นการค้าปลีกอยู่ในตัวเองสาขาที่เพิ่มขึ้นเนี่ยผมคิดว่า มันจะทำให้เรามีเขาเรียก bargaining ต่อซัพพลายเออร์มากขึ้นสุดท้ายเมื่อกี้ผมได้ยินพูดเรื่อง อี วี แล้วผมก็จะบอกว่า พอเรามาทำฟาสต์ฟิตเนี่ย ไอ item ข้างล่างเนี่ยผมก็ยังบอกว่า มันจะต้องเป็น item ที่รถ อี วี ยังต้องใช้อยู่ซึ่งมันก็เป็นการลดความเสี่ยงของของธุรกิจในอนาคตได้ได้ดีแล้วก็รองรับ รองรับการเติบโตหรือเทรนในอนาคตได้ดีครับ ผมบีบเกือบหมดแล้วครับสั้นๆผมทำเยอะแยะเลยให้ผมพูดห้านาทีก็ผมบีบเกือบหมดแล้วครับคุณเฉลิมชัย
ครับขอบคุณมากขอบคุณมากคือคือได้เห็นธุรกิจทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอเจาะถามต่อเอาภูเก็ตก่อนเอาภูเก็ตก่อนที่ผ่านมาเราเปิดที่สาขาภูเก็ตถูกไหมฮะ
ครับ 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 ครับ
บรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเนี่ย ต่างชาติเข้ามาแล้วกระตุ้นเศรษฐกิจภูเก็ตแล้วเราเราประเมินภาพแบบไหนอย่างไรครับเอาเอาเฉพาะอ่าที่ภูเก็ตก่อนก็ได้ทั้ง
ครับ ครับ
dealer ทั้งเป็น dealer รถแล้วก็ทั้งอ่าตัวของศูนย์ซ่อมรถครับ
อ่า อ่าเมื่อกี้ผมอธิบายเนาะว่าตอนนี้ที่มันยังไม่เปิดแล้วมันมีการ การจำกัดการเดินทางเนี่ยแน่นอนมันต้องมันมันต้องเงียบไปแต่ว่าเรายังไปได้ทีนี้ถ้าถ้ามีการเปิดเมืองแน่นอนอย่างที่คุณเฉลิมชัยได้อธิบายไปอ่ะเงินมันต้องสะพัดผมเชื่อว่ามันจะดีกว่านี้แน่นอนเพราะว่าตอนนี้ที่ ที่มันต้องเรียกว่ามันยังไม่ดีมันชะลอตัวเนี่ยเรายังไปได้ใช่ไหมครับพอเข้ามาเนี่ยผมว่าผมว่าไปได้แน่นอนครับครับ
กราบผมอ่ะนะฮะทั้งสองอันเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
dealer ขายรถก็จะได้ได้มากขึ้น
ทั้งสองอันเลยครับทั้งสองอันเลยครับผม
ครับผมอ่ะแต่แต่ในส่วนของอ่าธุรกิจ
ครับ ครับ
service ซ่อมรถของเราเนี่ยก็จะจะเขาเรียกว่า margin จะดีกว่าถูกไหมฮะ
ดีกว่าครับดีกว่าครับดีกว่าทั้งทั้งธุรกิจรถยนต์กับธุรกิจฟาสต์ฟู้ดด้วยครับดีกว่าอย่างชัดเจนครับผมครับ
ครับ ครับครับ ปีนี้ปีนี้จะจะเป็นกำไรได้ไหมฮะในในส่วนของภูเก็ตของเราอะครับ
อะไรนะครับ
ปีนี้จะเป็นกำไรได้ใช่ไหมครับในส่วนของภูเก็ตของเราสาขาที่เปิดเนี่ย
อ๋อครับครับคิดว่า คิดว่าแบบนั้นครับคิดว่าอย่างนั้นครับหมายถึงหมายถึงศูนย์รถยนต์ใช่ไหมครับ
ศูนย์รถยนต์ครับศูนย์รถยนต์
ที่เราทำอยู่ครับครับคิดว่าแบบนั้นครับครับผม
ครับครับอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เห็นภาพทีนี้เนี่ยก็เมื่อกี้เราได้เห็นภาพใหญ่ของตัว
ครับ
ACG เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะว่าทำอะไรในส่วนของการเดินหน้าธุรกิจศูนย์ซ่อมเนี่ยนะครับออโต้คลิกของเราเนี่ยนะฮะทีนี้เนี่ยผมขออนุญาตถามไปเจาะเลยนะฮะว่าความคาดหวังต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรเราจะเร่งขยายสาขาสักเท่าไหร่เพราะเมื่อกี้บอกออกมาเองว่าเปิดหนึ่งศูนย์รถยนต์เนี่ยเท่ากับเปิดได้สุดสุดอ่าสิบห้าศูนย์ซ่อมเลยถูกไหมฮะแล้วเราจะเร่งขยายสาขาแบบไหนอย่างไรฮะ
ครับ โอเคเดี๋ยวผมอธิบายนะครับ เมื่อกี้ที่พูดว่าหนึ่งต่อสิบห้าเนี่ยมันเป็นการประมาณการการใช้เงินทั้งหมดซึ่งไม่ได้เกินจริงเพราะว่าอะไรจริงๆรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยมันคันละล้านเวลาเราสต็อกรถเนี่ยเราใช้เงินเป็นร้อยร้อยคันหรือพันคันเนี่ยเป็นพันล้าน ไอ้เม็ดเงินพวกนี้ที่นับรวมไปทั้งหมดเนี่ยพอเรามาทำธุรกิจ เอ่อฟาสต์ฟู้ดเนี่ยไอ้ปริมาณสต็อกเนี่ยมันน้อยกว่านี้เยอะเพราะมันเป็นงานบริการเพราะฉะนั้นที่ผมเรียนไปคร่าวๆว่าหนึ่งต่อสิบห้าเนี่ยไม่ได้ไกลเกินจริงคราวนี้คำถามต่อมาที่ถามว่าเราจะไปยังไงคือ เราส่งบอร์ดไปว่าเราจะทำไปหกใช่ไหมครับในปีนี้ตอนนี้ไปแล้วสอง ซึ่งอย่างที่ผมเรียนตะกี้ครับว่าหลังจากนี้ไปก็จะเป็นการทำในกรุงเทพในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลซึ่งตอนนี้เราได้ location มาจำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็บังเอิญมันติดภาวะโควิดเมื่อสองเดือนที่ผ่านมามันทำให้อาจจะต้อง
ครับ
delay ไปสักสามสิบถึงสี่สิบห้าวันแต่ยังไงก็ตาม ก็จะให้ได้ตามที่แจ้งบอร์ดไว้หรือมากกว่าครับผมครับ
ครับผมเราเราคิดไว้ไหมฮะว่าเอ่อเป้าหมายของเราเนี่ยเราต้องการสัดส่วนเป็นเชิงใน
ครับ
อี บิดา ก็ได้นะฮะในเชิงของ อี บิดา เนี่ยสักสักเท่าไหร่อย่างไรอ่าระหว่างศูนย์ซ่อมกับตัวของศูนย์รถยนต์ฮะ
คืออย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้เนาะผมผมจะอธิบายอย่างนี้ว่า จริงๆธุรกิจ service เนี่ย margin เนี่ย มันจะค่อนข้างสูงใช่ไหมครับ ซึ่งพอ margin สูงเนี่ย ในตอนที่เริ่มต้นเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงแต่พอที่มันได้ volume ได้จำนวนสาขามากขึ้นแล้วเนี่ย ผมคิดว่าตัวนี้จะให้ผลตอบแทนที่ดีกับบริษัทจะทำกำไรได้ดีให้กับบริษัทนะครับแต่นี้ผมมองว่า ในอนาคตถ้าเกิดมันไปได้เนี่ยเราก็จะทำไปทั่วประเทศ ถามว่าพอทำไปทั่วประเทศเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นคุณเฉลิมชัยพูดถึงคุณจิมพูดถึงรถ อี วี ใช่ไหมครับซึ่งมันเป็นเรื่องอนาคตในอีกห้าปีหรือสิบปีเนี่ยถ้าตอนนั้นไปได้ดีมีสาขาได้มากเนี่ยผมคิดว่าการที่เรามีสาขา ทั่วประเทศเนี่ย มันจะ support ธุรกรรมแล้วก็แล้วก็รูปแบบธุรกิจใหม่ๆที่เกี่ยวเนื่องกับรถ อี วี ได้ในอนาคตครับแต่จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออุบไว้ค่อยเล่าในคราวต่อไปครับผมครับ
ค่ะ
ครับผมครับ
อ่า ค่ะถาม
ครับ
เอ่อถาม พี่เปิ้ลแบบนี้ค่ะว่าในในส่วนของธุรกิจอื่นๆของเราเนี่ย มีมีมีเตรียมที่จะศึกษาอะไรใหม่ๆอีกไหมคะ
เอ่อตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีตัว Fast Fit นี้ก่อนครับครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอ่อ เอ่อทำตัวนี้ให้ได้ตามแผนแล้วก็จะมีตัวอื่น จะเรียนแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไปครับ ครับ
อืมนะคะ
ครับ
นี่มี เอฟ ซี ของพี่เปิ้ลค่ะบอกว่าเคยไปใช้บริการของ Auto Click ด้วยค่ะบริการดีจริงๆแนะนำเลยนี่ เอฟ ซี ค่ะนะคะ
ขอบคุณครับ คือผมเรียนนิดนึงนะครับจาก feedback คือคืออย่างนี้ครับผมผมเรียนนิดนึง ผมผมเองอยู่ในธุรกิจรถยนต์มามา ยี่สิบแปดปีเนี่ยผมผมเรียนนิดนึงอย่างนี้ครับ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยการทำธุรกิจตัวนี้ผมให้ ผมให้นโยบายไปกับทีมที่เขาปฏิบัติงานเลยก็คือสั้นๆนะครับบอกว่า คุณต้องขายคุณคือคุณต้องบริการนำหน้าสินค้า นึกออกไหมครับคุณจะต้องทำการเขาเรียกใช้กลยุทธ์การบริการนำหน้าสินค้า ซึ่งผมมองว่า ผมอยู่ในธุรกิจ ซ่อมรถยนต์เนี่ยถ้าคุณทำให้ลูกค้าพอใจเนี่ยแน่นอนโอ้โหในอนาคตเนี่ยผลผลตอบรับเนี่ย จะสูงมาก แล้วจริงๆจากที่เราเปิดสองสาขาในภูเก็ตมาเนี่ยครับ ต้องต้องขอบอกว่า comment feedback ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยดีมากซึ่งเราได้เก็บข้อมูลตรงตรงนี้ไว้ทั้งหมดแล้วว่าเราจะทำงานยังไงจะวางแผนยังไง แล้วก็จะขออนุญาตจะเรียนบอกว่าเดี๋ยวก็จะไป เปิดให้บริการแก่ลูกค้าในกรุงเทพและปริมณฑลในระยะเวลาอันใกล้นี้ครับครับผม ครับ
กลับ อ่ะนะฮะเมื่อกี้กลับมานะครับทีนี้เนี่ยผมผมเมื่อกี้เพิ่นว่าไฟที่บ้านไฟตกเฉยเลยนะฮะอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตพังไปหมดนะฮะเมื่อกี้ผมขอขออนุญาต
ครับ ครับ
recap นิดนึงนะฮะว่าตกลงเมื่อกี้สัดส่วนเนี่ย อี บิทด้า ที่เราต้องการอยู่ประมาณสักเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ
อี บิทด้า ของตัวตัวไหนครับ
ศูนย์ซ่อมรถยนต์แล้วก็ตัวของศูนย์รถยนต์นะครับ
เอ่อผมขออนุญาตผมผมขออนุญาตยังยังไม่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 ให้ข้อมูลตอนนี้นะครับเพราะว่า
ที่เราคาดหวัง อ่า
เอ่อครับครับ
อ่าได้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 ไม่เป็นไรฮะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยอ่าไปกันต่อที่เรื่องราวของการที่อ่า Margin เนี่ยนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกันเนี่ยเมื่อกี้เราเราเราคุยตัวเลขกันไปพอสมควรแต่ว่ายังไม่ได้ลงลึกหน่อยหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
ระหว่างศูนย์รถยนต์กับศูนย์ซ่อมรถยนต์นะครับ
ครับ
Margin ที่บอกว่าศูนย์ซ่อมรถยนต์มากกว่ามากกว่าสักเท่าไหร่
เมื่อกี้พูดถึงศูนย์รถยนต์หรือฟาสต์ฟิตครับ
อ่าฟาสต์ฟิตครับ
เทียบเทียบ service เทียบ service ของศูนย์รถยนต์กับฟาสต์ฟิตใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้เดี๋ยวต่อไปผมจะเรียกศูนย์รถยนต์กับคลิกออโต้แล้วกันออโต้คลิกแล้วกันนะฮะ
หรือหรือเทียบการขายรถยนต์ เอาออโต้คลิกครับผม
ครับเปรียบเทียบกันระหว่างออโต้คลิกกับศูนย์รถยนต์นะครับ margin มันจะห่างกันประมาณสักเท่าไหร่ครับ
อ่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับ ปกติการซ่อมรถยนต์เนี่ยอะไหล่กับการซ่อมบริการเนี่ย margin เนี่ยเป็นสูงอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ คราวนี้ถามว่าออโต้คลิกเทียบกับศูนย์รถยนต์เนี่ยใครสูงกว่าผมตอบตรงนี้ว่า เป็นออโต้คลิกครับถามว่าทำไมเมื่อกี้ผมอธิบายเรื่องของการมีซัพพลายเออร์รายเดียวไปแล้วใช่ไหมครับ คือถ้าเป็นศูนย์รถยนต์ยี่ห้อที่ที่ผมทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ทางเราเนี่ยซื้อของจากซัพพลายเออร์รายเดียวใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นออโต้คลิกเป็นฟาสต์ฟิตเนี่ยเราซื้อของได้จากหลายซัพพลายเออร์ในสินค้าเดียวกันซึ่งณขณะนี้ที่เราทำมาเนี่ยปรากฏว่า margin เนี่ย อัตรา margin เนี่ยมันก็มากกว่าที่มากกว่าเนื่องจากที่ผมอธิบายคุณเฉลิมพลกับคุณเฉลิมชัยกับคุณจิมไปตะกี้ว่า มันเป็นธุรกิจเดิม แต่เรามาทำในโมเดลใหม่มันลบจุดอ่อนแล้วก็เพิ่มจุดแข็งเราซึ่งการที่เรามีซัพพลายเออร์หลายรายเนี่ยแน่นอนต้นทุนสินค้าราคาสินค้าที่เราได้มาเนี่ยมันจะต่ำกว่าวิธีที่มีซัพพลายเออร์รายเดียวอยู่เยอะครับเพราะฉะนั้นถามผมว่าเท่าไหร่ผมขออนุญาตไม่ตอบเป็นตัวเลขแต่ผมผมขออนุญาตบอกว่าก็ต่างกันพอสมควรครับ
อ่าให้เห็นภาพ ได้
ต่างกันอย่างมีนัยยะสำคัญครับผมครับ
ครับครับ
ครับ
อ้าวนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเห็นภาพได้ว่าจากนี้ต่อไป
ครับ ครับ
ACG ถ้าเกิดว่าเป็นสายของการ growth หรือว่า S curve ขึ้นมาเนี่ยนั่นก็คือตัวของ Auto Click ที่จากนี้ต่อไปเราจะเห็นการ
ครับ
growth ส่วนธุรกิจที่เป็นธุรกิจอ่าอย่างศูนย์รถยนต์อย่างเงี้ยครับอ่าจะจะจะเปิดเพิ่มเติมไหมฮะในในมุมมองของอ่าพี่เปิ้ลเอง
ครับ ก็เรายังเดินหน้าครับเราไม่ได้หยุดอย่างที่ผมแจ้งแผนไปว่าจะต้องมีที่ภูเก็ตอีกอันหนึ่งเนื่องจากอย่างที่ผมเรียนไปว่าตอนนี้เนี่ย ไซส์ของของการลงทุนเนี่ยมันจะมากกว่าตัวฟาสต์ฟิตใช่ไหมครับเรากำลังดูจังหวะเวลาที่เหมาะสมแต่ก็ก็เดินหน้าครับกับแบรนด์ที่ทำอยู่ครับผม ครับ
ครับผมทีนี้กลับมาเรื่องราวของ อี วี ผมอยากจะให้คุยชัดๆว่าตกลงว่า อี วี เนี่ยส่งผลอย่างไรกับบริษัทเราส่งผลดีหรือว่าอ่าเราเราจะเก็บเกี่ยวจาก อี วี เป็นยังไงฮะอยากให้พี่เปิ้ลอธิบายนิดนึงครับ
โอเคเดี๋ยวผมรีบสั้นๆเนาะจริงๆ อี วี เนี่ยถามว่าอนาคตมาไหมมาแน่นอนครับ แต่คงยังไม่ใช่ตอนนี้ถูกไหมครับเท่าเท่าที่มองดูเพราะว่าจริงๆคือผมมองว่า ผมมองอันนี้มองทั้งอุตสาหกรรมนะครับบริษัทที่ผลิตรถแบบผมขออนุญาตเรียกว่ารถน้ำมันเนาะกับรถ อี วี บริษัทที่ผลิตรถน้ำมันอยู่เนี่ยตราบเท่าที่ยังมีกำไรเนี่ยตัว อี วี ตอนนี้ทุกที่ที่ทำอยู่เนี่ยก็ต้องใช้คำว่ายังไม่กำไรมั้งครับถามว่าจะให้ทิ้งกำไรมาผลิต อี วี ทั้งหมดมันคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับแต่ในอนาคตเนี่ยมันจะมีมันจะมีอยู่เวลาใดเวลาหนึ่งแหละครับที่มันวิ่งขึ้นมาชนกันแล้วมันจะเปลี่ยนไป อี วี คำถามนะครับถามว่าตรงนี้ จะใช้เวลาระยะเวลานานขนาดไหนผมก็คิดว่ายังไม่ใช่สามปีห้าปีนี้ใช่ไหมครับแต่ถ้าเกินนี้ไปผมก็ว่า อี วี มาแน่นอนใช่ไหมครับทีนี้อย่างที่ผมเรียนไปว่าเราได้เริ่มมาทำธุรกิจฟาสต์ฟิตตอนนี้นี่เพราะเรารู้ว่า ปัจจัยเสี่ยงของ ACG ในบริษัทย่อยที่ทำศูนย์รถยนต์เนี่ยมันมีอะไรบ้างใช่ไหมครับต่อมาผมก็คิดไว้ว่าตัวนี้ตัวฟาสต์ฟิตตัวนี้มันไม่ได้ไปเกี่ยวกับ การทำ detail ของรถทั้งคันส่วนใหญ่มันจะเป็นเกี่ยวกับระบบช่วงล่างแล้วมีเรื่องเครื่องยนต์ที่เป็นน้ำมันเครื่องอยู่นิดเดียวแต่มันไม่ใช่รายได้ตัวใหญ่นะครับรายได้ตัวใหญ่มันจะมาจากระบบช่วงล่างระบบล้อรถยนต์ระบบอะไรทั้งหมดซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันยังเป็นเรื่องที่ที่รถรถ อี วี เนี่ยยังต้องใช้อยู่นะครับประการต่อมาเมื่อกี้ที่ผมเรียนอธิบายไปว่า ถ้าเกิดในสามปีห้าปีตามแผนบริษัทเราไปได้เนี่ยผมผมอนุมานว่าเรามีสาขาอยู่ทั่วประเทศ ผมเรียนคุณเฉลิมชัยกับคุณจิมได้เลยว่าในอนาคตสาขาที่มีอยู่ตรงนี้ มันจะทำให้ก่อก่อก่อมันจะทำให้ ACG เนี่ย อาจจะได้พันธมิตรใหม่ๆเข้ามาด้วยครับผม ครับ
อื
อ่า
สั้นๆครับบีสั้นๆครับ
ม ก็จะเห็น
ครับ
อ่า ก็คือว่ากันได้ง่ายแหละว่าตัวของ Auto Click เองเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่จะมาตอบรับกับธุรกิจ
ครับ
อี วี ได้ ต่อไปในอนาคตถูกไหมฮะ
ครับแน่นอนครับ ครับผม
อ่าซึ่งจุดนี้แหละก็จะเห็น
ครับแน่นอน ครับ
ก็จะเห็นภาพของตัวนี้ขยายเร่งเร่งขยายต่อไปเรื่อยๆพี่เปิ้ลวางวางวางเป้าห้าปีไว้อยู่ณจุดไหนครับสำหรับตัวของ
ครับ ใช่ครับ
Auto Click ครับ
โอเคผมต้อง
มีกี่สาขามีอะไรอย่างเงี้ยครับเราเราพูดถึงขนาดนั้นได้ไหมครับอืม
ผมผมผมต้องตั้งสมมติฐานว่าว่าตัวนี้ไปได้นะครับ โอ้คำถามนี้เป็นการมองอนาคตผมก็มองว่า ปีนี้ส่งบอร์ดไปหกผมให้ได้มากกว่านั้น ปีต่อไปก็ต้องการหนึ่งเท่า มากกว่าที่ทำในปีนี้ใช่ไหมครับแล้วพอมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มรันด้วยของมันเนี่ยผมคิดว่าปีละสักยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบห้าที่หรือสามสิบแห่งเนี่ยมันไม่ได้ไกลเกินครับผม ครับ ครับ
อ่า ชัด ชัดนะฮะทีนี้มันก็จะต้องมีคำถามอยู่ว่าเอาล่ะศูนย์ศูนย์ตรงนี้เนี่ยมันมีมันมีหลายยี่ห้ออยู่เหมือนกันนะฮะ
ครับ ครับ
จุดเด่นของเราพี่เปิ้ลบอกไปแล้วแหละเบื้องต้นนะครับแต่ผมอยากจะให้มาบอกซ้ำอีกทีนึงว่า
ครับ ครับครับ ครับ
มันมันเราจะโดดเด่นกว่าคู่แข่งแบบไหนอย่างไรจุดไหนครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวผมอธิบายคุณเฉลิมชัยกับคุณจิมก่อนตะกี้ที่บอกว่ามีคู่แข่งเยอะ คือถ้าดูจำนวนอะเยอะครับแต่ผมจะบอกข้อมูลการตลาดให้กลับไปคิดแล้วผมก็จะบอกว่าจริงๆมันไม่เยอะมันยังไม่เยอะเลยก็คืออย่างนี้
อืม
คือจริงๆเนี่ยเมื่อกี้ผมอธิบายคร่าวๆให้เห็นภาพว่ายางรถยนต์ในประเทศไทยเนี่ย มันมีมันผลิตกันขายกันเนี่ยปีหนึ่งยี่สิบกว่าล้านเส้น ครึ่งหนึ่งเนี่ยมันส่งโรงงานประกอบแต่ที่ที่ผมอธิบายนะครับก็สักสิบล้านเส้นอีกสิบสิบกว่าล้านเส้นเนี่ยมันอยู่ใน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  replacement order คือ replacement market ก็คือตลาดทดแทนคราวนี้คราวนี้ไอ้ตลาดทดแทนนี่แหละคือที่ตลาดที่เราจะทำผมก็จะแบ่ง ผมจะแบ่งตอนนี้เมื่อกี้พักไว้ตัวเลขการตลาดนะครับคราวนี้ผมจะแบ่งผู้เล่นให้ดูผู้เล่นในตลาดตอนนี้มันมีสองประเภทคือมันมีผมขออนุญาตเรียก modern trade แบบใหม่ที่ทุกท่านเห็นอยู่ตามปั๊มตามห้าง ใช่ไหมครับ sizing ปริมาณการลงทุนเนี่ยมันจะเหมาะสมแต่อีกผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นระบบ ระบบที่เราเรียกว่าระบบ dealer หรือ agent ของแบรนด์ยางต่างๆที่เปิดที่ทุกท่านเห็นทั่วไปเนี่ยครับซึ่งพอพอพอมอง sizing มอง management เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันต่างกันชัดเจนใช่ไหมครับคราวนี้พอมามองมามองต่อว่ามามองต่อว่า ในสิบกว่าล้านเส้นเนี่ยที่ผมอธิบายตะเกียว่าผู้เล่นที่เป็น modern trade จริงๆเนี่ยมันยังมีอยู่แค่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง นึกออกไหมครับมีมียี่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์คงเหลืออีกฝั่งหนึ่งถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันอยู่ที่ผมขออนุญาตใช้คำว่าก็ร้านยางทั่วไปใช่ไหมครับคราวนี้พอเรามาดูเทรนด์เนี่ยผมมองว่า ร้านพวกนี้ร้านพวกนี้ธุรกิจพวกนี้วันหนึ่งมันจะตั้งอยู่ในชุมชนที่ที่ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายแล้วต้องมีที่จอดรถถูกไหมครับผมก็มองว่าเทรนด์มันจะมันจะตามไปตาม modern trade ถูกไหมครับตามไป modern trade ซึ่งถ้าถามว่าสามสิบแล้วยังมองไปอีกที่เจ็ดสิบเนี่ยผมว่าช่องว่างเนี่ยมันยังมีอยู่เยอะนะครับอันนี้ข้อมูลตัวที่สองอันนี้ผู้เล่นนะครับเมื่อกี้ตลาด ต่อมาผม ผมจะอธิบายถึง ขนาดตลาดจำนวนประชากรที่เป็นรถยนต์ ผมจะอธิบายว่าตอนนี้รถยนต์ในประเทศไทยเนี่ย คิดเร็วๆมีอยู่ยี่สิบล้านคัน ใช่ไหมครับปัจจุบันนี้ผมทำอยู่กับแบรนด์ที่มีตลาดหรือ market share ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จำกัดเฉพาะเฉพาะแบรนด์ถามว่าธุรกิจตรงนี้ที่ที่ที่เราทำอยู่เนี่ยเรายังเห็นกำไรมันได้ ตอนนี้เราจะเข้ามาหาอีกฝั่งหนึ่ง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือไอออโต้คลิกที่เราทำเนี่ยมันจะซ่อม ซ่อมบริการรถยนต์แบบเร่งด่วนเนี่ยสำหรับทุกยี่ห้อซึ่งต่อไปนี้ไม่ได้จำกัดว่าเป็นยี่ห้ออะไรค่ายญี่ปุ่นหรือค่าย หรือค่ายยุโรปผมยกตัวอย่างที่เราเปิดที่ภูเก็ตเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ได้รับการตอบรับเนี่ยแล้วผม ผมเห็นแล้วก็ต้องรู้สึกว่าโอเครู้สึกว่าเรามาถูกทางผมยกตัวอย่างนะครับ ลูกค้าที่เข้ามาซ่อมเนี่ย นอกจากทุกแบรนด์เนี่ยก็ต้องเรียกว่าทุกอาชีพทุกสาขามันมีตั้งแต่รถขนผักขนปลามาซ่อมนะครับยันตอนนี้เห็น Porsche เห็นเบนซ์ขออนุญาตเปิดชื่อเอ่ยชื่อนะครับเห็น Porsche เห็นเบนซ์เห็น บี เอ็ม เข้ามาซ่อมบริการซึ่งโมเดลที่ที่ที่เราออกแบบไปเนี่ยต้องต้องบอกว่าไม่เป็นสองรองใครแล้วถ้าผมมีโอกาสผมส่งคลิป ให้คุณเฉลิมชัยหรือคุณจิมดูก็ก็ลองเปิดดูผมก็ต้องบอกว่าโมเดลที่เราทำมาเนี่ยไม่ได้เป็นสองรองใครประกอบกับเมื่อกี้ถามผมคำหนึ่งว่าแล้วจุดเด่นคืออะไร ผมเรียนคุณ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 เฉลิมชัยกับคุณจิมอย่างนี้ครับ คือ เราเริ่มทีหลัง แต่เราวางรูปแบบทั้งหมดมันเป็นแบบ digital platform เมื่อกี้ที่ผมได้อธิบายไปพอเป็นดิจิตอลเนี่ยมีเรื่องหนึ่งเนี่ยที่เราไม่ต้องทำแน่นอนก็คือในอนาคตถ้าเกิดสาขามันไปได้มันมีเป็นร้อยขึ้นมาเราไม่มี digital transformation แน่นอนนึกออกไหมครับเพราะเราวางทุกอย่างมันเป็นดิจิตอลแล้วจริงๆผมพูดในเนี้ย ผมพูดในเนี้ยก็สัมผัสไม่ได้ เดี๋ยวอีกสัก สามสี่ เดือนเนี่ยครับผมเชิญคุณเฉลิมชัยกับคุณจิมไปที่ร้านเลยแล้วก็ไปสัมผัสดูว่าการเข้ามาซ่อม รถยนต์การเข้ามาเปลี่ยนยางการเข้ามาทำช่วงล่างแบบไม่ต้องใช้กระดาษ เอกสารในการทำเนี่ยมันเป็นยังไงครับผมครับนี่เป็นจุดเด่นของเราเลยครับแล้วเราจะเป็นถ้าถ้ามันเป็น
ครับ อ่า
digital platform ตั้งแต่แรกเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะไปได้เร็วครับผม ครับ
ครับผมนี่แหละฮะจุดที่เรามาคุยเรื่องภูเก็ตเปิดแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะเดินทางไปนะครับเอาละ
ครับ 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 ครับครับ
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณมากครับพี่เปิ้ลครับ
ครับ ครับขอบคุณครับคุณเฉลิมชัยคุณจิมผมฝากนิดนึงครับขอประโยคเดียวฮะ เดี๋ยวผมฝากถึงผู้ใช้รถในกรุงเทพปริมณฑลด้วยนะครับว่าอีกสักสามสี่เดือนเนี่ยขอเรียนเชิญทุกท่านไปลองใช้บริการที่
เชิญฮะ
Auto Click Fast Switch ของเราดูนะครับครับผม
สามสี่เดือนนะไม่ต้องเดินทางไปภูเก็ตแล้วเอากรุงเทพปริมณฑลเนี่ยแหละ
ครับ ครับผม เอ่อกรุงเทพปริมณฑลเลยครับครับผมครับครับ
ครับวันนี้ ได้ครับขอบคุณมากครับพี่เปิ้ลครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับครับสวัสดีครับครับ
คุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ